ไทยบางคนบอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนติดตามสถานการณ์การประชุมเคาะจ่ายอนุมัติเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปัง ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า หลายท่านก็ใจจดใจจ่อเนื่องจากว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ ดังนั้นทิศทางในการเดินหน้าต่อเงินไร่ละพันจะไปในทิศทางไหนติดตามรายละเอียดในคลิปนี้ค่ะ
ยังจะเดินหน้าช่วยเหลือ ลดต้นทุนการผลิตไร่ละ หนึ่งพัน ต่อหรือไม่ หรือถ้าไม่มีจะปรับเป็นโครงการลักษณะใด นะครับไอ้ตัวนี้อยากจะให้ชี้แจงสักนิดหนึ่งครับเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนารอจริงๆครับท่านประธานครับด้วยความเคารพครับท่านประธาน
อย่างไรก็ดีครับสำหรับข้าวนาปีปีนี้นะครับที่กำลังจะมาถึงนะครับปีนี้ต้องขอตอบท่านชัชวาลนะครับว่าเราประชุมเร็วขึ้นนะครับก็คาดหวังว่านะครับไม่ว่าจะเป็นการทำโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ต้นทุนการผลิตและในโครงการของปีนี้นะครับถามว่าทำไมถึงไม่ให้พันบาทเหมือนเดิมนะครับทำไมเปลี่ยนเป็นให้ ห้าร้อยบาทบวกกับอีกห้าร้อยนะครับให้ผ่านทางธกสเพื่อไปซื้อปัจจัยการผลิตต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในเรื่องของข้าวนั้นนะครับเคยมีมติครม.เมื่อพฤศจิกายนหกหกนะครับได้แจ้งไว้การอุดหนุนใดนะครับที่เป็นการอุดหนุนโดยตรงนะครับถือว่าขัดกับมติครม.อย่างไรก็ดีครับคณะกรรมการนบข.ได้พิจารณาพิจารณาแล้วเห็นว่าในประเด็นนี้ต้องมีการค่อยๆปรับเปลี่ยนลดสัดส่วนของการให้เงินเปล่าไปนะครับแล้วก็ให้ไปเพิ่ม
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน อัปเดตข่าวสารประจำวันนี้ หลังจากนะคะที่ได้มีการอัปเดตการประชุมในเรื่องของการหารือมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีและนาปัง ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เกษตรกรชาวนาหลายท่านก็ใจจดใจจ่อรอคอยความชัดเจนเบื้องต้นนะคะทางด้านเพจของคุณชัชวาลหรือสสบิ๊กเองนะคะก็ได้สอบถามในที่ประชุมว่ามาตรการในการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้นจะไปในทิศทางไหน ซึ่งเบื้องต้นนะคะทางด้านคณะกรรมการบริหารข้าวแห่งชาติเองก็ได้พูดถึงการจ่ายเงินในในลักษณะนี้นะคะก็คือจะจ่ายให้กับพี่น้องในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินสิบไร่จ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับมาตรการในการช่วยเหลือเบื้องต้นณปัจจุบันนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมนะคะตัวเลขของผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรจากนั้นก็จะนำเรื่องส่งต่อไปยังธกสโอนเงินรอบแรกให้กับพี่น้องประชาชนคาดการตัวเลขของจำนวนเงินที่จะใช้ในงบประมาณรอบนี้จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าล้านบาทดังนั้นก็ถือว่าเป็นงบประมาณที่ค่อนข้างสูงมากพอสมควรจากเดิมที่ทางด้านรัฐบาลเองได้วางกรอบในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ล้านบาทอาจจะไม่เพียงพอต้องจัดสรรงบประมาณเพิ่มในส่วนนี้ ซึ่งทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณอรรถกรเองนะคะ ก็ได้ชี้แจงถึงเรื่องประเด็นการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังและนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากทางด้านรัฐบาลจะต้องจัดสรรงบในส่วนนี้เพิ่ม ดังนั้นจะขอศึกษารายละเอียด และจัดสรรงบให้เพียงพอต่อการใช้จ่าย เพื่อจะให้พี่น้องประชาชน สามารถมีต้นทุนสำคัญในการเพาะปลูกข้าวต่อไป และยืนยันนะคะว่าการจ่ายเงินไร่ละพันจะยังคงเดินหน้าต่อโอนแน่แจกจริง ขอรวบรวมตัวเลขจำนวนผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้แล้วเสร็จก่อน และทางด้านคุณชัชวาลนะคะหรือสสบิ๊กเองก็ได้สอบถามในเรื่องของมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต หกแปดทับหกเก้า ว่ามาตรการต่างๆจะยังคงเดินหน้าต่อในลักษณะการช่วยเหลือไร่ละพันหรือไม่เบื้องต้นนะคะจากการหารือของที่ประชุมคณะกรรมการเองก็ได้พูดคุยในเรื่องของมาตรการการช่วยเหลือไร่ละพันในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีว่าจริงๆแล้วอาจจะต้องถูกแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกอาจจะให้เป็นตัวเงินให้กับพี่น้องประชาชน เป็นการโอนเงินสดเข้าบัญชีธนาคาร ส่วนอีกส่วนหนึ่งอาจจะให้พี่น้องประชาชนใช้ในการรูดซื้อสินค้าโดยจะผ่าน แอปพลิเคชันของธกสนะคะ อันนี้ก็ต้องรอการหารืออีกรอบหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางที่ทางด้านคณะกรรมการได้ประชุมหารือกัน เดี๋ยวเราจะรอติดตามกันนะคะ เบื้องต้นสำหรับการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี สำหรับเกษตรกรที่ดำเนินการ เพาะปลูกนะคะในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีหากท่านดำเนินการเพาะปลูกเสร็จเรียบร้อยขอให้ท่านขึ้นทะเบียนเกษตรกรเลยนะคะเพราะมิฉะนั้นอาจจะพลาดโอกาสหลายๆอย่างโดยเฉพาะปีนี้ฝนค่อนข้างมาดีหลายพื้นที่น้ำท่วมแล้วแต่ด้วยความเสียหายนี้นะคะท่านยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรก็อาจจะพลาดในการรับเงินน้ำท่วมด้วยเช่นกันซึ่งทางหน้านักข่าวเองก็ได้สอบถามไปยังกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะว่ามาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรบางพื้นที่ที่น้ำท่วมปีนี้จะช่วยเหลือพี่น้องที่น้ำท่วมแต่จะช่วยในกลุ่มที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วเท่านั้นดังนั้นนะคะใครที่เพาะปลูกนาปีเสร็จแล้วนอกจากท่านจะรอรับเงินค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทแล้วท่านก็ต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้แล้วเสร็จเพื่อจะได้รับเงินในส่วนอื่นหากมีการรับภัยพิบัติในอนาคต อัปเดตข่าวสารประจำวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะไม่อยากพลาดข่าวสารติดตามการเยียวยาจากทางด้านรัฐบาลในโครงการต่างๆอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้สำหรับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ